สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมป้อม Metal Ear วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมลงคลิปใน YouTube แล้ว คนดูน้อย ช่อง YouTube ไม่โตสักทีหรือโตช้ามาก ผมสรุปไว้ 10 ข้อนะครับ ไปชมกันได้เลย ข้อที่ 1 เนื้อหาคอนเทนต์ไม่มีประโยชน์หรือไม่น่าสนใจ ผู้คนไม่ต้องการ ไม่ค้นหา ไม่ช่วยแก้ไขปัญหา ไม่ตอบคำถามของผู้คน ข้อที่ 2 คลิปแต่ละคลิปไม่เชื่อมโยงเกี่ยวข้องในเนื้อหาแนวเดียวกัน หลากหลายไม่จับโฟกัสกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เช่นวันนี้ทำคลิปเรื่องเพลง คลิปต่อไปทำเรื่องอาหาร ต่อมาก็ทำคลิปเรื่องปลูกต้นไม้ คนดูจะงงว่าตกลงช่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ข้อที่ 3 ลงคลิปผิดวันเวลา อัปโหลดคลิปตอนเวลาคนไม่ว่างดู เขาทำงานกัน หรือเวลาที่เขาหลับไหลเป็นต้น ข้อที่ 4 เราไม่ใช่คนเด่นคนดัง ที่จะมีคนเฝ้าติดตามตลอดเวลาทุกเรื่องราวที่เรานำเสนอ ข้อที่ 5 เริ่มต้นคลิปก็ไม่น่าสนใจ พูดยืดเยื้อน่าเบื่อไม่กระชับ ไม่เข้าเรื่องสักที ข้อที่ 6 ภาพถ่ายคลิปวิดีโอสถานที่ไม่เหมาะสม background ไม่สวยแสงก็ไม่ดีไม่น่าดู พูดเสียงเบาไม่ชัดเจนฟังน่ารำคาญ ข้อที่ 7 หัวข้อเรื่องไม่น่าสนใจ thumbnail ไม่ดึงดูดสายตา คำบรรยายสั้น ไม่ได้ใจความอะไรเลย ข้อที่ 8 ก่อนอัปโหลดคลิป กรอกข้อมูลรายละเอียดเนื้อหาให้ครบถ้วนมากที่สุด เท่าที่มีให้กรอกนะครับ ข้อที่ 9 ลงคลิปให้ต่อเนื่องมากที่สุด เป็นไปได้ทุกสัปดาห์หรือมากกว่าอย่าทิ้งช่วงนานเป็นเดือนๆนะครับ สุดท้ายข้อที่ 10 นะครับ อย่าลืมเตือนให้คนดูกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเตือนเมื่อมีคลิปมาลงใหม่ๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ทั้งหมดนี้ทางช่องของผมป้อม Life Channel ก็พยายามจะปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง แต่บางหัวข้อสำคัญสำคัญก็คงจะไม่คิดเริ่มต้นใหม่ ก็คงยังสร้างสรรค์คลิปต่อไปตามสไตล์เดิมนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายครับผม